ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินมีท่าทีที่ออกมาบอกว่าเห็นด้วยเห็นพ้องกับข้อตกลงหยุดยิง แต่ว่ายังไม่รับข้อเสนอณปัจจุบันนะคะ เพราะว่ายังมีเงื่อนไขหลายประการนะคะ นี่คือการปฏิเสธแบบปิดประตู หรือว่าเขากำลังพิจารณา หรือบางสื่อบอกว่าเขาเพียงแค่กำลังถ่วงเวลา
คือจะยอมรับทั้งหมดก็ไม่ได้ แต่ว่าถ้าจะปฏิเสธโดยสิ้นเชิงก็ไม่ได้นะก็ต้องยอมรับไปในหลักการ สิ่งที่ปูตินเดินทางไปเยือนแนวหน้าสนามรบในเคิร์สมันเป็นการบ่งบอกชัดเจนว่าตรงนี้คือสิ่งที่รัสเซียต้องการ คือต้องการที่จะทวงภูมิภาคเคิร์สเนี่ยทั้งหมดจากยูเครนก่อน สุดท้ายแล้วปลายทางคือหยุดยิงนั่นแหละ แต่ว่าหยุดยิงใน condition อะไร condition ที่รัสเซียนั้นกำชัยชนะสมบูรณ์ในสงคราม หรือ condition ที่ทางยูเครนนั้นมีอำนาจต่อรอง ถ้าหากว่ารัสเซียไม่สามารถที่จะยึดภูมิภาคเคิร์สกลับมาได้นั้นเนี่ยยูเครนก็จะมีไพ่ที่ถืออยู่ไพ่เดียวที่ถืออยู่นั้นก็คือภูมิภาคเคิร์สหากว่ารัสเซียสามารถยึดเคิร์สได้ เมื่อนั้นแหละฮะมันจะมีทางออกคำตอบที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องข้อตกลงหยุดยิงแล้วก็แนวทางสันติภาพ
อาจารย์รุสตัมคงได้ติดตามแถลงการณ์ของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเมื่อคืนนี้นะคะ มีท่าทีที่ออกมาบอกว่า เห็นด้วยเห็นพ้องกับข้อตกลงหยุดยิง แต่ว่ายังไม่รับข้อเสนอณปัจจุบันนะคะ เพราะว่ายังมีเงื่อนไขหลายประการนะคะ message ที่ออกมาเนี่ยอาจารย์รุสตัมวิเคราะห์ยังไงคะ นี่คือการปฏิเสธแบบปิดประตู หรือว่าเขากำลังพิจารณา หรือบางสื่อบอกว่าเขาเพียงแค่กำลังถ่วงเวลา
มองว่าเป็นการแบ่งรับแบ่งมองว่าเป็นการแบ่งรับแบ่งสู้ของปูติน คือในทางหนึ่งเนี่ยนะฮะปูตินก็ สบายใจมากขึ้นในการที่จะเจรจากับสหรัฐอเมริกาในรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์ แล้วก็แนวทางแนวคิดอะไรหลายๆอย่างคงจะไปในทิศทางเดียวกันระหว่างปูตินนะกับโดนัลด์ทรัมป์ในการแก้ไข ปัญหานี้นะ แต่ว่าในอีกทางหนึ่งเนี่ยรัสเซียก็ยังมีภารกิจที่จะต้องทำให้สำเร็จนะก่อนที่จะให้เกิด ข้อตกลงหยุดยิงนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ปูตินพูดมานั้นเนี่ยก็เป็นผมมองว่าเป็นการลักษณะแบ่งรับแบ่งสู้นะคือจะยอมรับทั้งหมดก็ไม่ได้แต่ว่าถ้าจะปฏิเสธโดยสิ้นเชิงก็ไม่ได้นะก็ต้องยอมรับไปในหลักการนะแต่ก็พูดในทำนองว่าในส่วนรายละเอียดนั้นเนี่ยก็ยังต้องพูดคุยนะกับทางสหรัฐอเมริกานะกับทาง โดนัลด์ทรัมป์นะ แต่ทีนี้หลักใหญ่ใจความของเรื่องนี้เนี่ยนะคืออะไรนะ ใน มุมของทางรัสเซียนั้นเนี่ยการที่จะบรรลุข้อตกลงหยุดยิง ceasefire agreement และ บันไดขั้นหลังหลังจากนั้นก็จะเป็นข้อตกลงสันติภาพ หลังจากนั้นนะฮะแต่ว่าประการแรกก่อนนะการที่จะบรรลุข้อตกลงหยุดยิงนี้เนี่ยนะ รัสเซียจะไม่สามารถบรรลุได้ หากว่าดินแดนของรัสเซียนั้นยังถูกยึดครองโดยยูเครนอยู่ก็คือดินแดนในภูมิภาคเคิร์ส ดังนั้น สิ่งที่ปูตินเดินทางไปเยือนแนวหน้าสนามรบในเคิร์สนะมันเป็นการบ่งบอกชัดเจนว่าตรงนี้คือสิ่งที่รัสเซียต้องการ นะ
อืม
คือต้องการที่จะ ทวงภูมิภาคเคิร์สเนี่ยทั้งหมด จากยูเครนก่อน ยูเครนยึดภูมิภาคเคิร์สเนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตรตั้งแต่เดือนสิงหาปีก่อนประมาณเจ็ดเดือนที่ผ่านมานะล่าสุดนี้เนี่ย ทางรัสเซียก็ได้ ขับไล่นะตัวทหารยูเครนที่เข้ามายึดแผ่นดินของรัสเซียเนี่ยนะแล้วก็มีพื้นที่ที่ยูเครนเนี่ยถือครองอยู่ประมาณสองร้อยตารางกิโลเมตรนะจาก หนึ่งพันห้าร้อย ก็หายไปประมาณเจ็ดเท่านะในในข่าวของรัสเซียคือว่านี่คือ last stage แล้ว ในการที่จะผลักดันให้ทหารยูเครนนั้นออกไปก็มีสองทางเลือกนะว่าจะออกไปหรือว่าจะถูกปลิดชีพนะ เอ่อ แล้ว เอ่อส่วนของทางรัสเซียนั้นเนี่ยก็มุ่งมั่นนะในการที่จะผลักดันทหารเหล่านี้นะกลับไปยังยูเครนแล้วก็ฝั่งรัสเซียบอกว่าตอนนี้กำลังปิดล้อมแล้วนะใช้วิธีปิดล้อมปิดล้อมเป็นเป็น เป็น กลมพื้นที่ปิดล้อมเป็นวงกลมแล้วทีนี้ก็ตัดเส้นทางเดินทางขนส่งนะของทางยูเครนนะเพราะฉะนั้นสำหรับรัสเซียแล้วนั้นเนี่ยการรับข้อตกลงหยุดยิงโดยที่ตัวเองยังไม่สามารถยึดครองแผ่นดิน ของเคิร์สของรัสเซียกลับมาคืนได้นั้นเนี่ย ผมคิดว่าจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้แล้วก็มันจะไม่ logic สมเหตุสมผล ในฐานะที่รัสเซียนะเป็นฝ่ายที่มีอำนาจต่อรองในหน้าสนามรบที่ที่เหนือกว่านะ นั่นคือสิ่งที่ผม กำลังจะนำเสนอนะว่ายังไงก็แล้วแต่นะการหยุดยิงนั้นจะเกิดขึ้นได้นั้นเงื่อนไขสำคัญก็คือว่ารัสเซียจะต้องได้ภูมิภาคเคิร์สนั้นกลับมาก่อนนะ ทีนี้มาดูในประเด็นที่ปูตินพูดเมื่อคืนนี้ถ้าเรามองเป็นประเด็นประเด็นสำคัญนะฮะผมคิดว่าประเด็นที่หนึ่งเนี่ยปูตินสนับสนุนข้อเสนอหยุดยิงของสหรัฐในหลักการนะนะ โดยปูตินระบุว่ารัสเซียเห็นด้วยกับแนวคิดการหยุดยิงที่สหรัฐนำเสนอนะ โดยมองว่าเป็นแนวคิดที่ถูกต้องนะฮะ แต่ต้องมีการชี้แจงแล้วก็แก้แล้วก็พูดคุยกันในรายละเอียดก่อนที่จะนำไปปฏิบัตินะประการที่สองเนี่ยการหยุดยิงต้องนำไปสู่สันติภาพระยะยาวนะ ปูตินเน้นว่าการหยุดยิงนั้นจะต้องไม่เป็นเพียงการหยุดชั่วคราวแต่ต้องแก้ไขสาเหตุรากฐานของความขัดแย้ง เช่นเรื่องของ NATO expansion การขยายสมาชิก NATO เรื่องของการที่ยูเครนนั้นจะต้องยกเลิกความตั้งใจที่จะเข้าเป็นสมาชิก NATO แล้วก็รัสเซียจะต้องได้ควบคุมสี่แคว้นที่ ทางรัสเซียนั้นยึดครองมาได้นะประการที่สามคือเงื่อนไขเพิ่มเติมของทางรัสเซียนะเช่นเรื่องของการจำกัดขนาดกองทัพของยูเครน นะการผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรนะจากทางตะวันตก การจัดให้มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะของยูเครนนะแล้วก็ประการที่สี่นะเรื่องของคำถามเกี่ยวกับการ ควบคุมแล้วก็การรับประกันหลังจาก มีข้อตกลงหยุดยิงนะฮะ ปูตินตั้งคำถามถึงวิธีการรับประกันว่ายูเครนจะไม่ใช้ช่วงหยุดยิงเพื่อเตรียมกำลังใหม่ นะรวมถึงการจัดระบบควบคุมการหยุดยิงนะและสถานการณ์ในแคว้นเคิร์สที่กองทัพยูเครนยังคงยึดครองบางส่วนแล้วก็ประการสุดท้ายประการที่ห้านะ การเจรจากับสหรัฐอเมริกานั้นยังต้องดำเนินต่อไปนะปูตินแสดงความพร้อมที่จะหารือเพิ่มเติมนะกับประธานาธิบดีทรัมป์นะแล้วก็ขอบคุณความพยายามของทรัมป์ในการยุติสงครามนะโดยสหรัฐส่งทูตพิเศษนะไปเจรจากับรัสเซียนะที่ ที่มอสโกนะ ประเด็นเหล่านี้นั่นก็สื่อให้เห็นว่านะ สื่อให้เห็นว่าในมุมของรัสเซียนั้นเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองนั้นเนี่ยอยู่ในฝ่ายที่เสียเปรียบในทั้งหน้าสนามรบแล้วก็ในการเจรจานะเพราะผมพูดแล้วเมื่อกี้ว่าการเจรจาบนโต๊ะเจรจานั้นเนี่ยนะปัจจัยสำคัญในการพิจารณาก็คือ ความสำเร็จในหน้าสนามรบณเวลานี้รัสเซียไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองนั้นจะเสียเปรียบในหน้าสนามรบหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองจะพ่ายแพ้แต่รัสเซียยังคงมั่นใจว่าจะสามารถที่จะประสบความสำเร็จนะในการที่ จะทั้งทวงในแคว้นเคิร์สแล้วก็ขยาย พื้นที่ยึดครองให้ สมบูรณ์นะในภูมิภาคเช่นโดเนสนะแล้วก็สร้างพื้นที่กันชนนะที่จะรับประกันว่าต่อไปนั้นยูเครนจะไม่บุกเข้ามาในแคว้นเคิร์สนะของทางรัสเซียอีกดังนั้นก็ต้องยึดพื้นที่ของยูเครนเพิ่มไปอีกดังนั้นถ้าฟัง ทีท่านะท่วงทำนองน้ำเสียงของทางปูตินแล้วก็บรรดาผู้นำด้านการต่างประเทศของรัสเซียแล้วนั้นเนี่ยนะไม่เห็นยังไม่เห็นทีท่านะว่าจะเป็นลักษณะการที่จะ ยอมหยุดยิงเพราะต้องการที่จะหลีกเลี่ยงความพ่ายแพ้อะไรลักษณะนั้นนะแต่นะก็ พูดว่าสุดท้ายแล้วปลายทางคือหยุดยิงนั่นแหละแต่ว่าหยุดยิงใน condition อะไร condition ที่รัสเซียนั้นกำชัยชนะสมบูรณ์ในสงครามหรือ condition ที่ทางยูเครนนั้นมีอำนาจต่อรองนะ ในสงครามนี้อยู่ถ้าหากรัสเซียไม่สามารถที่จะยึด ภูมิภาคเคิร์สกลับมาได้นั้นเนี่ยยูเครนก็จะมีไพ่ที่ถืออยู่ยูเครนเนี่ยแทบจะไม่มีไพ่ในตอนนี้ ไพ่เดียวที่ถืออยู่นั้นก็คือภูมิภาคเคิร์ส ของทางรัสเซีย แล้วก็ดูแล้วอนาคตในการที่จะสามารถยึดครองไว้ได้นั้นเนี่ยเป็นไปได้ความยากลำบากมากสำหรับยูเครนดังนั้น ถ้าเราจะมองเรื่องนี้เนี่ยให้มองกัน หากว่ารัสเซียสามารถยึดเคิร์สได้นะ เมื่อนั้นแหละฮะมันจะมีทางออกคำตอบที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องข้อตกลงหยุดยิงแล้วก็แนวทางสันติภาพหลังจากนี้แต่ว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่าตราบใดที่รัสเซียไม่ได้เคิร์สกลับมารัสเซียก็ไม่ยอมหยุดยิงเด็ดขาดครับผม
ชัดเจนมากๆนะคะ ดังนั้น เคิร์ส คือตัวแปรที่แท้จริงที่จะเป็นตัวชี้วัดตัดสินว่ารัสเซียจะยอมเข้าสู่โต๊ะเจรจาหยุดยิงหรือเปล่านะคะ
ใช่ครับ
เงื่อนไขหลายประการที่อาจารย์รุสตัมพูดถึงว่าคุณปูตินได้มีการชี้แจง
ครับ
อันนั้นเป็นเรื่องรอง เคิร์ส คือเรื่องที่หนึ่งที่จะต้องได้คืนมาก่อนนะคะ ทีนี้กับเคิร์สเนี่ยนะคะ รัสเซีย ไม่สามารถที่จะยึดคืนมาได้ด้วยกำลังพลหรือว่ากำลังทางทหารหรือคะ จึงได้มีการเอ่อ เสียพื้นที่มาถึงปัจจุบัน แล้วก็คือถึงขั้นเอามาเป็นจุดในการเจรจาต่อรอง
ครับ ครับเคิร์สเนี่ยเป็นความล้มเหลวด้านปฏิบัติการทหารของทางยูเครนนะฮะ หมายความว่าไงฮะตอนที่ยูเครนบุกเข้าไปในเคิร์สของรัสเซียเนี่ยในเดือนสิงหาคมปีก่อนเนี่ยยูเครนเจตนาว่าต้องการที่จะบ่ายเบี่ยงกำลังพลของรัสเซียเนี่ยที่กำลังรุกอย่างหนักในในภาคตะวันออกในโดเนสเนี่ยในลูฮันส์นะฮะ แล้วก็ในทางใต้ของทางยูเครนเนี่ยเพื่อที่จะบ่ายเบี่ยงกำลังพลเนี่ยนะให้ไป กลับไปรบในบ้านตัวเองหรือว่าไปไปต้านทานยูเครนในภูมิภาคของเคิร์สนะแต่รัสเซียก็ใช้วิธีไม่รีบฮะอยากยึดก็ยึดไป ส่วนรัสเซียก็ยัง concentrate อยู่ในแนวใน front line ในบริเวณ ในบริเวณโดเนสอยู่ใช่ไหม สุดท้ายแล้วยูเครนก็ ยึดเข้ามาใช่ไหมฮะแต่ว่ารัสเซียพื้นที่ retreat หรือว่าพื้นที่ถอยมันกว้างใช่ไหมฮะยึดเข้ามาก็ก็ปล่อยให้ยึดเข้ามานะ และก็เมื่อ รัสเซียสามารถจัดการความสมดุลของภัยคุกคามได้แล้วเนี่ยก็เริ่มที่จะส่งทหารเข้ามายึดพื้นที่คืนจาก ยูเครนในภูมิภาคเคิร์สเรื่อยๆเรื่อยๆไม่เร่งรีบฮะ เพราะว่าการเร่งรีบเท่ากับว่ารัสเซียจะต้องทุ่มกำลังทหารอย่างมากเพื่อที่จะเร่งรีบยึดคืนใช่ไหมฮะแต่รัสเซียใช้วิธีว่ายึดเรื่อยๆนะไม่เร่งรีบแล้วก็พยายามที่ balance กำลังทหารในพื้นที่ frontline ต่างๆไว้นะสุดท้ายแล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือว่าเมื่อทางทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีนะแล้วก็มีข้อวิวาทะระหว่างทรัมป์กับเซเลนสกี้และทำให้นะสหรัฐอเมริกาตัดความช่วยเหลือด้านข่าวกรองกับทางยูเครนความช่วยเหลือด้านการทหารกับทางยูเครนในช่วงระยะเวลาสองสัปดาห์ที่ผ่านมาตรงนี้รัสเซียบุก อย่างรวดเร็วมากในเคิร์สนะเพราะว่ายูเครนการที่จะทำสงครามกับรัสเซียนั้นเนี่ยโดยที่ไม่มีข่าวกรองจากสหรัฐอเมริกาไม่มีอาวุธสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกานั้นก็เหมือนกับ ตาบอดที่วิ่งเข้าสู่สงครามคนตาบอดที่วิ่งเข้าสู่สงครามคือไม่เห็นนะเพราะว่าไม่มีข่าวกรองนะเพราะฉะนั้นรัสเซียอาศัยความได้เปรียบในช่วงเวลาสองสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยรุกพื้นที่ในเคิร์สอย่างรวดเร็วนะแล้วก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้ก็เหลือพื้นที่อยู่ประมาณสองร้อยตารางกิโลเมตรนะถ้าหากว่ารัสเซีย ยึดครองได้ทั้งหมดตรงนี้แหละนะผมว่าตรงนั้นแหละจะเป็นการนำไปสู่การพูดคุยเรื่องของการหยุดยิงหรือไม่หรือว่าการที่จะ เดินทางต่อไปของสงครามนี้เนี่ยไปอย่างไรหยุดได้หรือไม่ครับผม